ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถยนต์รุ่นที่หลายคนรอคอย กับ Volkswagen Beetle ปี 2026 รถที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในการขับขี่รวมถึงราคากันอย่างครบถ้วน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Beetle 2026 ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นคลาสสิกเอาไว้ แต่ได้มีการปรับให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ทรงกลมยังคงอยู่แต่มีการเสริมดีไซน์ใหม่ให้ดูเพรียวบางและเฉียบคมมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าโค้งมนแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับกระจังหน้าที่ได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว เส้นสายด้านข้างมีความเรียบง่ายแต่ดูมีพลัง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ขณะที่ด้านท้ายรถยังคงความโค้งมนไว้เช่นเดิม พร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ให้ลุคทันสมัยและโดดเด่นยามค่ำคืน มิติตัวรถมีการขยายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้ห้องโดยสารภายในกว้างขวางขึ้น การออกแบบเน้นความเรียบง่ายในแบบมินิมอล แต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราและใส่ใจในทุกรายละเอียด แผงหน้าปัดถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย จัดวางอย่างมีระเบียบหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.2 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Harman Kardon ที่ให้เสียงชัดเจนและทรงพลัง เบาะนั่งภายในหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง มีให้เลือกทั้งโทนสีดำน้ำตาลและครีมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและมีระบบระบายอากาศเบาะหลังแม้จะยังคงจำกัดพื้นที่บ้างตามสไตล์รถคูเป้ แต่ก็เพิ่มความสบายขึ้นจากการปรับองศาที่นั่งใหม่ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง2ใบเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ ด้านสมรรถนะ Beetle รุ่นปี 2026 มาพร้อมขุมพลังใหม่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 158 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ DSG 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 8.2 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีในรถขนาดกระทัดรัดแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 แบบได้แก่ Normal Eco และ Sport ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกประสบการณ์การขับขี่ที่เหมาะกับสไตล์ของตนเองได้ ระบบกันสะเทือนของรถได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นในสภาพถนนทั่วไป แต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำ และการตอบสนองของเบรกก็ถือว่าดีเยี่ยมเช่นกัน ทำให้ขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลก็ยังรู้สึกมั่นใจ Volkswagen ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยโดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่มาอย่างครบถ้วน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น ราคาจำหน่ายของ Volkswagen Beetle 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.25 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจแตะถึง 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน แม้ราคาจะสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า แต่เมื่อพิจารณาถึงดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ดีขึ้นเทคโนโลยีใหม่และความปลอดภัยที่จัดเต็มก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Volkswagen Beetle 2026 ยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกที่ทุกคนจดจำได้ แต่เพิ่มเติมความทันสมัยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว หากคุณเป็นแฟน Beetle หรือกำลังมองหารถขนาดเล็กที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ